สวัสดีค่ะ โกวี่ค่ะ พิชนาธบุญแนะค่ะ หมายเลข11ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก้องฟ้าค่ะ หมายเลข3ค่ะ ก้องฟ้า บัณฑิตา ปั้นทองค่ะ
หลังจากที่ประกาศ34คนเข้ารอบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้อะค่ะ โล่งอกมาก เพราะเมื่อเช้าหนูเครียดมากแบบกดดันแบบ อยู่กับเพื่อนจับมือเพื่อนตลอดมือเย็นหมดเลยค่ะ ใช่ ตอนนี้รู้สึกโล่งอกเหมือนยก ออกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนของก็เองค่ะรู้สึกว่าการเตรียมตัวมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเดินการพูดการขึ้นเวทีเตรียมชุดเตรียมอะไรแบบนี้ค่ะ การเตรียมตัววันนี้มันส่งผลประสบความสำเร็จของเราและสำหรับด่านแรกหรือว่า first gate ที่เราได้เข้ารอบค่ะก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่เหนื่อยที่จะเตรียมตัวมาที่จะอดหลับอดนอนเมื่อคืนค่ะ
จะถามพี่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่เอได้ส่งกำลังใจมาให้บ้างไหมเออ
วันนี้พี่เอโทรมาทั้งวันเลยค่ะ บอกเขาว่าหนูก็ เป็นคนที่แบบไม่ได้เป็นนางงามเดินสายมาก่อนด้วย แล้วก็คือใช้ชีวิตก็คือเป็นสาวประเภทสองแบบใช้ชีวิตทั่วไปเลยค่ะ ใช้ทำงานอยู่กับพี่เอแล้วก็หนูมีธุรกิจที่บ้านภูเก็ตด้วยค่ะเป็นสปาค่ะไป ใช้บริการได้นะคะภูเก็ต
เด็กภูเก็ตทั้งคู่
ใช่ที่จริงอะค่ะการประกวดครั้งนี้ค่ะ คุณพ่อหนูต้องมานะคะ แต่ว่าพ่อเพิ่งเสียไป ปกติพ่อหนูมาดูตลอดเลย3 ปีที่แล้วอะค่ะรอบ2019อะหนูรอบที่พี่เดียมงอะค่ะ ที่เขายกป้ายอะอันนั้นพ่อหนูก็มา แล้วก็เว้นอีกปีหนึ่งพ่อ ก็คือถ้ามาพ่อหนูก็จะเชียร์ตลอดเลย แต่ครั้งนี้ก็คือไม่ได้มาเพราะว่าใช่แต่หนูก็เชื่อว่าพ่อก็คงดูหนูอยู่แถวเนี้ยเนาะใช่ค่ะ
ถามก็ฟังนิดนึงตอนที่กรรมการสามท่านมีการเบรกเราเรื่องพูดภาษาอังกฤษตอนนั้นเรารู้สึกว่าเสียกำลังใจไหมกดดันไหมหรือว่ายังไงบ้าง
จริงๆอะค่ะมันสองจิตสองใจว่าเราเสียกำลังใจหรือว่ากรรมการเขากำลังวัดภูมิเราอยู่ เรารู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราเป็นคนที่พูดเก่งจริงเขาช็อตเท่าไหร่เราต้องไม่ตาย
เออ
เพราะว่าการที่เขาจะมาการที่ป้าลูกเตือมาบอกว่าเราเตรียมอะเรารู้สึกว่านี่มันเป็นหนึ่งสิ่งที่นางงามควรจะต้องทำการที่เราทำการบ้านและเตรียมความพร้อมเตรียมสิ่งที่เราจะนำมาขายบนเวทีเราคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่นางงามควรจะพึงกระทำสำหรับการที่จะมา first gate ครั้งแรกเรารู้สึกว่าการช็อตมันอาจจะมีรู้สึก feel ช็อตจริงบ้างแต่เมื่อรวบรวมสติกลับมาได้หนูก็รู้สึกว่าไมค์มันคือของหวานช็อตมาเราไม่ช็อตกลับเรากลืนไมค์เข้าไปเลยค่ะเราสู้ค่ะ
เออ สู้กลับเออ
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนนะคะ อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษ
หนูอยากขอบคุณ องค์กรมิฟฟานี่ด้วยค่ะ ที่ เอ็นดูหนู ใช่เพราะว่า หนูไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าจะได้มายืนรอบนี้ด้วย แล้วก็ ทำเต็มที่มากๆค่ะ จอยปล่อยจอยสุดๆเลยวันนี้ใช่ปล่อยจอยเพื่อไม่ให้ตัวเองเครียดด้วยใช่เพราะปกติหนูบุคลิกหนูเป็นคนที่แบบเฮฮาอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวถ้าอยู่ในกองอ่ะเพื่อนสนุกกันแน่นอนได้ค่ะ
สำหรับส่วนตัวหนูถ้าจะขอบคุณใครคนแรกค่ะวันนี้หนูคงอยากจะขอบคุณตัวเองนี่มันไม่ได้เป็น pattern หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าตอบเพราะว่ามันสวยแต่จริงๆอ่ะหนูเตรียมตัวมาอ่ะหลังเข้ารอบ30อาจจะมีทีมเราช่วย support แต่สำหรับตัวหนูเองหนูบอกแล้วว่าเข้ารอบแรกสมัครไปสมัครเข้ารอบ64เข้ารอบ30หนูขอส่งตัวหนูเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้ look อ่ะหนูคิดเองทั้งหมดแล้วก็จะมีทีมหลังบ้านที่ช่วยกันอยู่ ก็จะเป็นพวก nurse พอลล่าแล้วก็พวกไอลี่พวกไหนเงี้ยค่ะที่มาช่วยดู แล้วก็หลังบ้านหลังจากนี้ที่เป็นกำลังใจให้หนูตลอดที่คงจะมาคอยช่วย support และยื่นมือเข้ามาอาจจะเป็นในส่วนของพี่ดนทานใต้หรือว่าพี่อัฟฟาอะไรเงี้ยพี่บาสลานาอะไรเงี้ยที่เราคงจะต้องพึ่งพากันต่อไป ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นก้าวที่สำคัญแล้วก็สุดท้ายก็เนี่ยค่ะทิฟฟานี่ที่เขาเห็นและให้โอกาสเราจริง ๆ ที่ศักยภาพของเราวันนี้ที่ได้แสดงบนเวทีและให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งบนเวทีทรงเกียรติสำหรับ 34 คนสุดท้ายของปีนี้ 2025
เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ Facebook ก็โกวี่โกวี่เลยค่ะ แล้วก็ Instagram ก็จะเป็นโกวี่โกวี่24ค่ะ แล้วก็ TikTok ก็โกวี่โกวี่24ค่ะ
ของก้องฟ้านะคะ TikTok ไม่มีค่ะยังไม่เล่นแต่เดี๋ยวจะรีบสมัครกับเขาแต่ว่าถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นก้องก้องก้องภาษาอังกฤษชื่อภาษาไทย3ครั้ง IG Instagram ค่ะ kongreate_b คอง G A T ค่ะยังไงละอย่าลืมไปฝากติดตามเราสองคนกันด้วย
โอเคค่ะ
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
นะคะ
เราสองคน
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ